มีท่อผ่าอยู่หนึ่งใบ <laughs> GIORNO ท่อเดิมท่อผ่ามีค่าต่างกันยังไง <laughs> คลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน คันนี้ก็เป็นท่อเดิมล้อสีไม่เกี่ยวนะกับความแรงอะ เกี่ยวกับความสวยชอบสีเขียวสีม่วงสีชมพูก็แล้วแต่ <laughs> แต่เราจะมาดูว่าท่อเดิมอะ มันประมาณไหนแล้วถ้าเป็นท่อผ่า มันจะดีขึ้นเยอะไหมหรือว่ามีผลแค่เล็กน้อย หรือแค่ชอบ เสียงเพราะๆเรามาหาคำตอบกันแรกเราก็ลองดูก่อนนะว่าท่อเดิมมันจะได้อยู่ประมาณไหนยังไง เดี๋ยวอีกร้านหนึ่งมาดูหน้าจอ <laughs> โอเคแล้วก็จัดไปเดิมๆหมด2รัน แล้วเดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนท่อดู ว่า มันจะ แตกต่างกันเยอะไหมเดี๋ยวมาเทียบกราฟไปดูเนี่ยเรามีท่อผ่าอยู่หนึ่งใบ <laughs> ใส่ใบนี้เลยไหม เป็นไส้แป๊บเจาะรูนะ ดูกันว่ามาไม่มา <laughs> รอเครื่องเย็นแป๊บหนึ่ง อ่ะ จาก ท่อเดิมมาเป็นท่อผ่า มาดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้าง หมาจะเพิ่มขึ้นไหม เราคิดไปเองหรือ มันเปลี่ยนไปจริง <laughs> ฟังเสียงดูก่อนนะครับว่าคอท่อรั่วไหมอย่างแรก ท่อไม่รั่ว ผ่าแบบนุ่มๆ Go <laughs> เดี๋ยวเรามาดูหน้าจออีกทีหนึ่ง โอเค เรามาดูท่อเดิมกับท่อผ่ารันที่ดีที่สุดนะครับ เนี่ย อันนี้คือท่อ เดิมเดิมเดิม มาอยู่ที่ 8.4 โดยประมาณนะครับ เปลี่ยนท่อแล้วโล่งกว่าก็อยู่ 9.6 ก็ดูจากกราฟครับ เนี่ยพอท่อผ่ามันจะกว้างกว่า เสียงอะไรมัน แต่ท่อก็ท่อเดิมดีกว่า ประมาณนี้เอาเป็นแนวทางเฉยๆ ก็สรุปว่า ดีกว่านิดหน่อยนะนิดหน่อย ก็บอกแล้วว่า แท่นนี้คือแท่น dyno test คำว่า dyno test คือเอาไว้ test บนถนนจริงก็อาจจะ คลาดเคลื่อนอีกนิดหน่อย แต่อย่างน้อยๆเราก็มีตัวเลขตรงนี้แล้วก็ไปลงบนถนนจริงก็ดีกว่า นี่ก็ถือว่า ท่อผ่า ดีกว่าโล่งกว่าท้ายดีกว่า แต่ torque ท่อเดิมดีกว่าท่อผ่านี้ผมว่าถ้ามีชามช่วยขึ้นไปน่าจะสวยกว่าก็เลือกเอามาเป็นแนวทางเฉยๆ <laughs> ฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมมาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ